สามตัวนี้ เรียกว่าเป็นวงจร Snuber นะครับวงจร Snuber ก็คือช่วยป้องกันตัว ไอ ซี นะ ไอ ซี ที เอ็น วาย สองแปดศูนย์ ซึ่งตัวนี้ทำหน้าที่เป็น switching ซึ่ง ถ้าไม่มีชุด Snuber เนี่ย เวลาไฟกระชากหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะ ตัว ไอ ซี ตัวเนี้ยมันจะเสียหายได้เร็วนะ มันต้องมีตัวนี้มาคอยช่วยป้องกัน สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ขอเล่าเพิ่ม อี พี ที่สองนะครับ จะมา พูดถึงเรื่องของวงจร Snuber นะครับ พอดีหลังจากที่เทรนเด็กฝึกงานมาหลายวันอยู่นะครับ จริงๆมีคลิปเต็มอีกหลายคลิปนะครับ แต่ผมยังไม่มีเวลาตัด ก็เวลาอัดคลิปนะครับ บางทีมันก็ยาวไป เราต้องตัดให้มันสั้นลงนะครับ แต่ว่าต้องกระชับเนื้อหาไว้ ถ้าไปให้คนอื่นเขาตัดบางทีเดี๋ยวเขาไม่เข้าใจ เดี๋ยวจะตัดส่วนที่สำคัญออกไป แล้วก็พลาดเนื้อหาส่วนสำคัญไป เรื่องของวงจร Snuber นะครับ พอดีเทรนเด็กฝึกงานมาสักระยะหนึ่งนะครับ ณ ตอนนี้ก็คือเขายังไม่สามารถที่จะวิเคราะห์วงจรได้เองนะครับ เราก็เลยต้อง วิเคราะห์ให้นะครับ เขามีหน้าที่เพียงเปลี่ยนอะไรตามที่เราคิดไว้ให้ วิเคราะห์ไว้ให้นะครับ หรือว่าเช็ค วัดดูอุปกรณ์ดีเสียนะครับ วัดแรงดันไฟไฟตามจุดต่างๆ ตามที่เราบอกไว้เท่านั้นเองนะครับ ทีนี้เขามีสงสัยอยู่จุดหนึ่งนะครับ ซึ่งมันเสียประจำประจำแล้วผมให้เขาถอดออกทุกครั้งนะครับ นี่เขาสงสัยว่าตรงจุดนั้นมันคืออะไร มันทำหน้าที่อะไรนะครับ อันนี้ก็คือวงจร Snuber นะครับ เอาไว้ป้องกัน ไอ ซี นะครับ วงจรชุดนี้ใช้ ไอ ซี ที เอ็น วาย สองแปดศูนย์ นะครับ ก็วงจร Snuber ชุดนี้ก็จะป้องกันไฟกระชากในตรงจุดนี้นะครับ แต่เนื่องจากว่าเครื่องพวกนี้มันเป็นเครื่องเฉพาะทางนะครับ แล้วก็ ข้อมูลหลายอย่างมันเป็น confidential นะครับ คือเป็นความลับเฉพาะ ที่บริษัทแม่เขาไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับ ตรงนั้นวงจรชุดนี้เราก็หาไม่ได้ นั้นเราก็ต้อง นึกนะครับ ก็คือต้องนึกวงจรเอาเองนะครับ ก็คืออ่านจากลายวงจรแล้วก็เดี๋ยวผมจะเขียนเป็นวงจรขึ้นมาคร่าวๆแล้วเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับ เมื่อกี้สงสัยข้อไหน
ตัว
สงสัยว่า
ไดโอด กับตัว R chip
ตัว ไดโอด
กับตัว R chip
ไดโอดชิป ที วี เอส ไดโอด แล้วก็ R ชิปอีกตัวหนึ่ง ที่ให้ถอดออกเพื่ออะไรใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวอธิบายให้ฟังก่อน ตัวที่ให้ถอดออกมันจะมีอยู่ทั้งหมด สามตัวก็คือตัว ที วี เอส ไดโอด ใช่ไหม อันนี้จะเป็นตัวอุปกรณ์ปกติ แล้วก็จะมีตัว ไดโอดกับ R สองตัว ตัวนี้จะเป็น Surface Mount ที่ให้ถอด นะ สามตัวนี้ เรียกว่าเป็นวงจร Snuber นะครับ วงจร Snuber ก็คือช่วยป้องกันตัว ไอ ซี นะ ไอ ซี ที เอ็น วาย สองแปดศูนย์ ซึ่งตัวนี้ทำหน้าที่เป็น switching นะ ซึ่ง ถ้าไม่มีชุด Snuber เนี่ย เวลาไฟกระชากหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะ ตัว ไอ ซี ตัวนี้มันจะเสียหายได้เร็วนะ มันต้องมีตัวนี้มาคอยช่วยป้องกัน เพราะไฟตรงนี้ที่มันเข้ามาเนี่ยมัน สี่ร้อย โวลต์ ซึ่งค่อนข้างสูง นะ R ที่เราเปลี่ยนบ่อยๆก็คือ R ตัวนี้ สังเกตไหม R หนึ่ง โอห์มตัวนี้ ที่มันขาดบ่อยๆ เพราะว่า ไอ ซี ตัวนี้มันทำงานหนัก มันเป็น สวิตชิ่ง พอมันทำงานหนัก พอมันช็อต มันช็อตลงมาปุ๊บเนี่ย พอมันช็อตขึ้นมาเนี่ย ความต้านทานมันต่ำนะครับ R ตัวนี้มันก็ทำงานหนัก มันก็ขาด อีกกรณีหนึ่งหลายคนถามว่าวงจรชุดนี้ ชุดนี้ทั้งชุดเนี่ย มันมีประโยชน์อะไร เห็นมันช็อต เห็นมันไหม้ตลอดนะครับ ตัวนี้จริงๆมันมีประโยชน์มากนะครับ แต่ที่เราเจอก็คือด่านสุดท้ายของมันแล้ว จนมันเสียละนะ ซึ่งจริงๆมันอาจจะป้องกันช่วยป้องกันมาเป็นร้อยเป็นพันครั้ง เราก็ไม่รู้เพราะมันไม่เสีย แต่ที่เราเจอปุ๊บก็คือมันเสียแล้วนะ เราจึงคิดว่ามันดูดูมันเหมือนไม่มีประโยชน์ แต่จริงๆมันมีประโยชน์นะครับ ช่วยป้องกัน แต่ถ้าเราไม่ใส่ก็ได้ไหมได้ ตัววงจร Snuber ที่ให้ถอดออกเพราะว่ามันมีอุปกรณ์บางส่วนที่เราเห็นกันบ่อยสุดก็จะเป็นตัว R นะครับ ที่เป็น Surface Mount R กับ จะเป็น R กับไดโอดนะครับ ที่มัน ไหม้ให้เห็นเห็นนะครับ ไหม้จนแตก แล้วก็ ตัว ที วี เอส ไดโอดนะที่เราเจอส่วนมากก็มีทั้งเสียแล้วก็ไม่เสียนะ แต่จุดที่น่าสังเกตก็คือ แม้ว่าวงจร Snuber เนี่ยมันจะช็อตไหม้แตกมาขนาดไหน ก็ยังมีอีกหลายๆเครื่องที่ตัว ไอ ซี ไอ ซี Switching ก็คือ ไอ ซี ตัว ที เอ็น วาย สองแปดศูนย์ เนี่ยมันไม่ได้เสียนะ มันจะมีเสียแค่ไม่กี่ตัวเองนะ อันนี้คือคือความสำคัญของวงจร Snuber นะครับ ก็คือมันช่วยป้องกัน ไม่ให้ ไอ ซี เกิดความเสียหายนะ วงจร Snuber ที่ให้ถอดออกมาทั้งหมดเนี่ย เพราะว่าเราต้องการที่จะทดสอบเครื่องการทำงานของเครื่องนะครับ หลังจากที่เครื่องทำงานได้แล้ว เราก็ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมทั้งชุดนะครับ นี่ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ อย่างนี้เล่าสู่กันฟังนะครับ คลิปนี้ก็คิดว่าคงต้องพอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ